โอเค สวัสดีครับพบกับผมกับไก่ไอ้กวานเกมเมอร์ตอนนี้เราอยู่กับเกม Undertale ครับผม เอาละ part นี้ก็เป็น part ที่ 2 แล้วนะฮะ ในที่สุดผมก็ได้เล่น Undertale แล้วที่ มาเลิกกันไป ตุนตุนจุน โอเคตอนนี้เราอยู่ในกันสโดดินนะครับผม นี่คือที่ตกปลา อ่ะฮะ จะหยิบมันขึ้นมาไหมใช่ คุณจะกันขึ้นมาแล้วก็มีรูปภาพแปลกๆมันต้องแปลกๆโทรมาหาฉันนี่คือเบอร์ของฉัน แต่คุณปฏิเสธที่จะโทรหา ตัวไม่ได้จริงด้วย กล่อง นี่คือกล่อง คุณสามารถใส่ item เข้าไปข้างใน item นี้ได้ และคุณก็สามารถหยิบมันออก และไม่ต้องห่วง ไอ้กล่องเนี้ยจะไปโผล่ตามสถานที่ต่างๆ โอเค วัด และนั่นแหละที่ฉันพูดทั้งหมดเกี่ยวกับอันได อะ ว่าไงฮะ ขอโทษสำหรับเสียงลมนะฮะ หยิบน้ำไม่เฉย โอ้แซน my god นั่นมัน มนุษย์นี่ ดีจ้า เธอ มันในความจริงแล้ว ฉันคิดว่านั่นคือหิน โอ้ เฮ้ แล้วอะไรอยู่หน้าหินน่ะ โอ้ my god นั่นมนุษย์ ใช่ โอ้ my god แซนในที่สุดฉันก็ทำมันได้ อันใดจะ ฉันจะเป็นคนที่ดังดังที่สุดและดังมากๆด้วยอ้าว มนุษย์ เธอน่ะไม่ควรผ่านในที่แห่งนี้เด็ดขาดแต่ฉัน The Great Papyrus จะจับเธอเองและจะหยุดเธอเองและฉันจะจับเธอ ไปส่งที่ เมืองหลวง และ ฉันก็ไม่ชัวร์นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ในเคสนี้ ฉันจะ จับเธอคนเดียว <laughs> แน่ ก็นั่นแหละนะ สิ่งที่เขาต้องการ ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าหนู ฉันจะจับตาเธอเอง ฉันจะจับตามองเอง เย่ เฮ้ เธอกำลังวิ่งอยู่ใช่ไหม yes เจ๋วเลย นั่นคือที่ที่เธอยืนอยู่ใช่ไหม เอ้า what the fuck โอ้ครับไม่เป็นไรฮะ Snow Deck โผล่มาแล้ว Snow Deck ขำ วัด อะไรวะ <laughs> แน่นอนว่าอย่าขยับ ไม่สนเว้ย มีบางอย่างกำลังขยับ หรือว่าฉันจินตนาการไปเอง มีอย่างเดียวเท่านั้น ที่เคลื่อนไหว บางอย่างอย่างเช่นมนุษย์ ฉันจะทำให้ชัวร์ว่ามันจะไม่ขยับอีกเลย ด็อกโก้บล็อกทางไว้ โก้เพชร อยู่ห่างเกินไปที่จะนั่นได้ ไว้ไม่ได้เด็กกูหรอก ด็อกโก้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพชร คุณลูบหัวด็อกโก้ อะไรอ่ะมีคนลูบหัวฉันพอดแพทพอดพอดแพทพอดแพทแพทพอดแคทแพทไม่ใช่ ใช่ปะ ด็อกโก้โดนลูบหัวแล้ว แปล คุณชนะ30โกโอ้โห มันมีข้างอย่างลูบหัวฉันบางอย่างแต่มันไม่ได้มีอะไรขยับเลยนี่ แต่เหมือนจะกินไอ้นั่นมากเกินไปแล้วสินะ ไอ้ dog teeth เนี่ย smoke some dog teeth นี่แซนเฮ้ย ฉันมีบางอย่างที่อยากจะให้เธอจำน่ะ น้องชายฉันมี การโจมตีพิเศษแป๊บนึงนะฮะ กินน้ำ โอเคพลังพิเศษ ถ้าเธอเห็นการโจมตีแบบสีฟ้าเธอห้ามขยับไม่งั้นมันจะทำให้เธอเจ็บ มันง่ายใช่ปะล่ะ ลองคิดถึงป้ายที่หยุดสิ คุณเห็นป้ายสีแดงก็คือหยุดใช่ไหม สัญญาคือหยุดแต่ลองคิดเปลี่ยนมันให้มันเป็นสีฟ้าดูสิ ง่ายใช่ปะล่ะในการต่อสู้เธอลองคิดว่าปูคือการหยุด สีฟ้าคือการหยุด นี่ป้าย อ่าน เหนือก็ไอล่างเหนือไอตกก็ไอ ตะวันออกก็ไอ ตะวันตกก็สโนดินทาว แล้วก็ไอ น้ำแข็งนะฮะ นี่จ้าฮัลโหลฉันคือ snowman ฉันอยากจะเห็นโลกใบนี้นะแต่ว่าฉันไม่สามารถขยับได้น่ะ เธอช่วยฉันได้ไหมนักเดินทางขอร้อง เอาชิ้นส่วนฉันไปแล้วก็พามันไปไกลๆเลย ขอบคุณมาก ขอให้โชคดี คุณได้ชิ้นส่วนของ snowman เย่เย่ เลาะและเลาะและตามไป โถ่ไอ้ นายมันขี้เกียจ มาเอาแต่เงียบอยู่ได้ ก็ได้แหละที่เขาเรียกกัน กำลังนอนหลับ ขอโทษละกัน โอ้ไม่นั่นมนุษย์มาแล้ว ฉันจะหยุดเธอด้วยสิ่งนี้เอง และพี่ชายฉันเป็นคนสร้าง เป็น ฉันคิดว่าเธอจะสามารถหามันเจอนะ อย่างที่เธอเห็นไฟฟ้าในกระแสไฟฟ้านี้มันหายไป เพราะมันคือ เขากดไฟฟ้า เมื่อเธอไปจับกำแพงไฟฟ้า มันก็จะช็อตเธอ น่าสนุกใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน มีจำนวนครั้งที่สามารถลองได้ โอเค นายสามารถเดินมาได้เลย เลยนะ นี่ก่อนเดี๋ยวไปไหนสิ ฉันทำ puzzle นี้เพื่อเธอเลยนะ อุ้ย แซนนายทำอะไรของนายน่ะฉันคิดว่ามนุษย์ควรถือเจ้านั้นนะ โอ้โอเค รอเล่นมันเนี่ย <laughs> ถือนี่ด้วยนะ โอเคลองเลย นี่แกจะหนีเลยเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะ บ้าน่ะเป็นไปไม่ได้ จะแก้ปัญหาที่มันง่ายมากมันง่ายเกินไปแล้วยังไงก็ตาม puzzle ต่อไปมันไม่ง่ายแน่ มันถูกดีไซน์มาพี่ชายฉันแซน รู้ฉันคือแน่ <laughs> หมุนตัวแล้วจากไป อ้าว โอเคฮะไม่กวนตีแล้วต่อ เฮ้ยขอบคุณนะไม่ใช่ฉันดูจะสนุกมากเลยล่ะ แต่ไงก็ตามเธอเห็นชุดแปลกๆนั้นไหม เขาสร้าง เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนที่อยู่ในปาร์ตี้ costume เขาไม่ใส่อะไรเลยนะ เขาเรียกมันว่า Battle Body เฮ้ย ฉันคิดว่า น้องชายฉันเจ๋งไหมล่ะ ก็กันนะ ก็ไม่ได้อะไรมาก ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมฉันถึงขายไม่ออก อากาศแบบนี้อากาศที่ perfect แล้วก็บางอย่างที่เย็นๆโอ้ นั่นลูกค้านี่ ฮัลโหลแต่เหมือนว่าเธออยากจะได้ไอศครีมสินะ ยินจนจับหัวใจเลยล่ะ แค่ 15G เอง ซื้อมากินหน่อยก็ได้ฮะเพราะว่าต้องใช้แน่ๆในอนาคต เอาละนี่ล่ะ Duper Duper Day คุณได้ไอศครีมมา สักอันนะโอเคพอละ นบ เอ๊ะอะไรอ่ะโอ้แซน ไงแซนซี่ ฉันกำลังคิดการจะขาย ของทอดเหมือนกันนะ เธออยากได้เฟสอา อยากได้หิมะทอดไหมแค่ 5G เอง ฉันว่า 5G เหรอฉันหมายถึง 50G What จริงอ่ะแต่ถ้าเป็น G อ่ะ 50,000G ล่ะนี่คือครั้งสุดท้ายแล้ว อะไรนะเธอไม่มีตังค์นี่เอ้ย นั่นโอเคแล้วแหละ ฉันไม่มีอะไรนั่นหรอก โอ้ ตีนเนี่ยตีน อะไรอ่ะ จิ้ว อุ้ย อู้อัพช่างมัน ผมไม่สนอะ เล่นต่อดีกว่าเพราะว่าผมดำเนินเกมเร็วอยู่แล้ว มนุษย์ ผมว่าเธอที่พร้อมที่จะ แซน ไหนล่ะ puzzle ก็อยู่นั่นไงอยู่ที่พื้น เชื่อฉัน เขาไม่มีทางผ่านนั้นมาได้นั่น แซนไม่กล้าทำอะไรเลยอ่ะ วุ๊บ ฉันรู้แล้วว่าวันนี้ควรใช้ crossword แทน อะไรนะ crossword เหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะพูดอย่างนั้นน่ะ ในความคิดของฉันนะ เจ้าเดอะจัมเบิลน่ะมัน ง่ายเกินไป อะไรนะใช่อ่ะเพื่อน easy word นี่นะ scramble เนี่ยนะ มันก็ง่ายมากเหมือนกระดูกเลย โอ้ บ้านะมนุษย์ แกลองแก้ปัญหาหน่อยสิ คุณว่าไหนยากกว่ากันระหว่าง jumble กับ crossword crossword อะผมเคยได้ยินนะ jumble ยากกว่า มั้งนะผมแก้มั่วๆฮ่าฮ่าใช่ มนุษย์ยังดูฉลาดกว่าเลยเนี่ย เธอก็แสดงว่าเธอก็รู้สึกแล้วว่า Junior Jumble มันยากแค่ไหน ไงแซนซี่ ขอบคุณนะที่พูดว่า Junior Jumble น่ะมันยาก เมื่อวันก่อนเขายังพยายามแก้ปัญหา ฉันนั่นอยู่เลย อะไรเนี่ย นี่คือโน้ตจากปาเปรัส มนุษย์ กินให้อร่อยนะ นี่คือสปาเกตตี้ เธอจะรู้ไหมว่าสปาเกตตี้น่ะคือกับดัก ถูกดีไซน์มาเพื่อเธอโดยเฉพาะ เธอจะยุ่งกับการกินอยู่แน่ๆโอ้ปัญญาอ่อนว่ะ อ๋อ เนี่ย ปาเปรัส เชฟ นี่คือ พอเวลาคือสปาเกตตี้คือจานมันติดอยู่กับพื้นอ่ะคือมันเย็นจนติดอยู่กับพื้น ติดอยู่กับโต๊ะ นี่คือไมโครเวฟที่ไม่ได้เสียบปลั๊กไว้ แล้วมันก็ถูก setting ไว้ว่าสปาเกตตี้ เลเซอร์ด็อกปรากฏตัว อะไรเนี่ยเพชร คุณลูบหัวเขาแล้วมันรู้สึกตื่นเต้นมาก อุ้ย อะไรง่ายจัง อะไรเนี่ย อ๋อ ผมไม่รู้นะ ผมเล่นเรื่องของผมอยู่แล้ว ตูดูดุนตุนตุนตูดึงเพลงแม่งเพราะว่ะชอบมาก โอ้โห มันเพชรฆาตเลยเว้ย มันกลิ่นนั่นไหมได้กลิ่นนั้นไหมล่ะ เอ้ยไม่ดิ นั่นกลิ่นอะไรนั่นกลิ่นอะไรน่ะกลิ่นมันมาจากไหน ถ้ากลิ่นมัน ไม่คุ้นเลยฮะ เพื่อ กลิ่นที่แปลกจริง ฉันอยากจะรู้สิว่ามันคืออะไร ด็อกกี้ซัสยูด็อกกี้ ด็อกกามี่ด็อกกาเลซ่า ด็อกกามี่เหรอ เอาด็อกกามี่ก่อนแล้วกัน อะไรวะ โรอาราว โอ้โห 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 นับ แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะ พี่เพชร บัก บัก อุ้ยโอ้โหไปไงเราแบบเนียนๆ ตัวเรา แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ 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 แป๊ะ คุณเพชรด็อกกาลิซ่า คือว่าผม ลูกหัวหมาทั้งคู่นะอุ้ย ไม่เฟี้ยวเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเปลี่ยน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเปลี่ยนใจแล้วนะเหมือนแบบเปลี่ยนความคิดแล้วสแปร์คุณชนะ40โกล ดก หมาตัวอื่นสามารถลูบหัวตัวอื่นได้ด้วยเหรอ ว้าวโลกใบใหม่ได้เปิดขึ้นแล้วขอบคุณนะจะมาแปลก เย่เย่ ปะไปลัส อะไร เธอจะไม่ผ่านการอันนี้เหรอ คุณจะบอกว่าไวรัสว่าคุณกิน วาไรตี้ยัง ผมต้องบอกความจริงอ่ะผมไม่อยากโกหกเขา จริงอ่ะ บาวี่ ข้ามแล้วกันผมไม่สนใจ ผมว่าข้ามนะครับผมว่าผมไม่ค่อยสนใจ มนุษย์ ไม่ว่าจะพูดยังไงนะแต่ว่า ตั้งแต่เธอมาตะกี้นี้แล้ว แค่ตอนนี้ไม่เกี่ยวผมขอไม่แปลนะ อันนี้ก็ อ๋อจำได้ละผมยังพอจำได้อยู่ไง ว้าวเธอแก้ปัญหามันได้ อ๋อ หวังว่าเธอจะชอบ puzzle ต่อไปนะ มันคงง่ายสำหรับเธอนี่ <laughs> ใช่ครับผมเพราะว่าผมเคย แก้ปริศนาตรงนี้มาแล้ว เจ๋งมากเลยเธอสามารถ แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วเลยนี่ และโดยที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือ เจ้าเลยนะ เพราะว่าฉันชอบ ทำอะไรที่มันแน่นอน อ่ะไอ้ดิจะอะไรอีกอ่ะเฮ้ นี่มนุษย์ เธอต้องชอบ puzzle นี้แน่ๆมันถูกสร้างโดย The Great Dr. Alfie เธอเห็นกันว่าพวกนี้ไหม มันคือสวิตช์ มันจะเริ่มเปลี่ยนสี และสีมันจะต่างไปและจะมีฟังก์ชันต่างไปเช่นสีแดงเธอไม่สามารถผ่านได้ สีเหลืองมันคือไฟฟ้า มันจะช็อตเธอ สีเขียวมันจะเตือน เมื่อเธอไปเหยียบมัน แล้วจะสู้กับ monster สีส้มจะทำให้เธอกลิ่นเหมือนส้ม สี blue คือน้ำ ถ้าเธอว่ายเธอสามารถว่ายผ่านมันได้แต่ ถ้าเธอไปเหยียบสีส้มและกลิ่นเหมือนส้ม ปุ๊บปนินญาจะมากัดเธอ สี blue ไทยเด็ก ถ้าลงไปในน้ำแล้วก็ไปโดนกับสีเหลืองมันจะซับเธอ สีชมพู คืออะไรวะ จะทำให้เราสไลด์ผ่านไปได้ยังไงก็ตาม ถ้าเธอด้วยสบู่มันจะคล้ายๆกับเลมอน แล้วก็เป็นที่ไม่ชอบ สีโอ้เหี้ยอะไรไม่รู้แล้วสุดท้ายสีชมพู มันไม่ทำอะไรทั้งนั้นเธอสามารถเหยียบไปได้เลย โอเคเข้าใจมั้งเคยเข้าใจมั้งไหมเธอเข้าใจบ้างไหม เข้าใจไม่เข้าใจผมก็ตอบออฟคอร์สมาละ จะเลิกงั้นเรามาเลิกกันดีกว่า เอามา random ด้วย ดึงสวิตช์ปุ๊บมันจะ random กระเบื้องขึ้นมาทันที โอเค ยากฮะ เฮ้ย เอ๊ะ อ้าว วัด เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เอ้าไปแบบไม่บอกไม่กล่าวด้วย อะไรวะเนี่ย เหมือนว่าเครื่องยังไม่ทำงาน ในความจริงแล้วสปาเกตตี้มันง่ายกว่านะ โอเค เฮ้ยหมาน้อย หมาตัวนี้กำลังทำอะไรสักอย่าง กับสโนว์ โอเค เชฟ ด็อกเฮาส์ puzzle อีกแล้ว อุ้ยตกใจ puzzle ตรงนี้ยากหน่อยนะฮะ แจ๊ะ โจ๊ะ จะ โจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเรียบร้อย จุ่มจุ่มจุบจุบจุบ เฮ้ยอ้าว เพชรเคมีหิมะด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะสโนว์พ็อป ค้างเหรอ ฮะ เฮ้ยน่ารัก เฮีย What the fuck นี่คือ the Greatest Dog Greatest Dog Ignore คุณปฏิเสธ The Skeleton เข้าใกล้มาเรื่อยๆ บักบัก บักบัก Ignore คุณ Skeleton บอกเข้ามาเรื่อยๆบักบัก บักบัก บักบักอุ๊ย Ignore โอ้ Ignore เออ <laughs> เอ้เราไม่สนใจมันมันหนีเลย คันนี้อะไรอีกเนี่ย เฮ้ยภาพหลังสวยนะ ดีจ้ามนุษย์ นี่คือสิ่งสุดท้ายมันน่ากลัวที่สุด เดี๋ยวก่อนนี่คือความตาย นี่คือความตายที่จะโหดร้ายที่สุดสำหรับเธอ มีมาด้วย เมื่อฉันบอกว่าทำงาน ปืนใหญ่ก็จะยิง ลูกตุ้มก็จะเหวี่ยง หอกก็จะแทง เธอพร้อมไหม พร้อมเพราะฉัน จะกลับ ทำสิ วัด เดี๋ยว แล้วทำไมถึงยังจุดไว้อีกอะ จุดเหรอใครบอกใครหยุดล่ะฉัน บอกให้มันทำงานแล้วนี่ เงียบ นั่นน่ะเหรอไม่เห็นมันจะทำงานอะไรเลย ก่อนนะ การท้าทายนี้มันจะ ดูง่ายเกินไปสำหรับมนุษย์อะนะ แล้วก็ ฉันไม่สามารถใช้แค่อย่างเดียวด้วย ฉันจะ skeleton puzzle นั้นสำหรับ puzzle ของฉันนั้นมันต้องแฟร์ และกับดักด้วย ทุกอย่างหายไปทุกอย่างเอาไปซะพิว ถึงจะมองอะไรอยู่ล่ะ มันจะมีสัญลักษณ์แบบอื่นสำหรับพาพิรัสอีกนะ ไอแฮมเนี่ย แฮ่ อะไรของเขาวะ ฉันไม่รู้นะว่าเนาะถ้าใช่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้บูเอ็กแท็ก ไอ้กับบูเอ็กแท็ก เดี๋ยวครับสุดดินโอเคฮะเรามาถึงเมืองนะฮะ save โอเคครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ